การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 ที่ประเทศตุรกี ในวันที่ 5 มิถุนายน 2565 เป็นการแข่งขันในเกมนัดที่ 4 ทีมชาติไทย ลงสนามพบกับทีมชาติจีน โดยสรุปผลการแข่งขัน สาวไทยเอาชนะจีน 3-2 เซต 25-23 13-25 14-25 25-23 และ 15-11 โดยน้องบีม พิมพิชยาทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ที่ 28 คะแนน และชัชชุออนทำไป 16 คะแนน ลูกยางสาวไทยลงเล่น 4 เกม ชนะ 3 แพ้ 1 มี 8 คะแนน อยู่ในอันดับที่ 7 ทีนี้เราลองไปฟังความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอล ที่พวกเขาติดตามชมและเชียร์กันในเกมนี้ ไปดูกันว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันยังไงกันบ้างครับ เริ่มกันที่ความคิดเห็นแรก จะชนะหรือแพ้ทีมไทยทีมนี้ช่างน่ายินดี เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รักพวกเขาและเชียร์พวกเขา แม้ว่าพวกเขาจะเล่นกับทีมในทวีปของคุณ ความคิดเห็นถัดไปครับ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เชียร์ทีมไทย ร่าเริงมาก ถ่ายทอดบรรยากาศสุดฟิน และเหนือสิ่งอื่นใด พวกเขาเล่นได้ดีมากจากบราซิล ความคิดเห็นถัดไปครับ ทีมไทยทีมนี้คาดเดาไม่ได้ พวกเขาเล่นด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ ขอแสดงความนับถือสาวๆ อีกท่านก็ตอบว่า ทีมไทยไม่เคยเล่นโดยไม่มีรอยยิ้ม นั่นเป็นเหตุผลที่ทีมไทยแตกต่างจากทีมอื่นๆในโลก พวกเขาสร้างแนวทางของตัวเองด้วยการยิ้มทุกเกม แม้พวกเขาจะเล่นภายใต้ความกดดัน สาวน้อยที่น่าทึ่งไทยแลนด์ อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ขอแสดงความยินดีประเทศไทย พวกเราชาวบราซิลดูเกม และดีใจกับชัยชนะของทีมไทย เราอยู่ท่ามกลางฝูงชน เพื่อให้คุณไปถึงสถานที่ในฝัน ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก คอมเมนต์ถัดไปครับ ผมไม่เคยเห็นผู้ชมชาวตุรกีเชียร์ทีมต่างชาติ เหมือนที่พวกเขาทำเพื่อไทยในวันนี้ ผู้เล่นชาวไทยแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดของทัวร์นาเมนต์มาโดยตลอด ไม่เคยยอมแพ้ และกลายเป็นขวัญใจของแฟนๆอย่างแท้จริงสำหรับผลงานและความน่ารักที่ไม่เคยหยุดนิ่ง อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่า ทีมนี้จะบรรลุผล VNL ที่ดีที่สุดของประเทศไทย ติดตามผลงานดีๆ และกลับมาสู่รอบชิงชนะเลิศไทยแลนด์ ความคิดเห็นถัดไปครับ ชัดเจนว่าทีมไทยเป็นรอง แต่ไทยสู้อย่างหนักและชนะเกมกับทีมจีนที่ทรงพลัง เกมอะไรน่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุดของ VNL 2022 จนถึงตอนนี้ ทีมไทยตอนนี้เป็นอย่างอื่น การเล่นวอลเลย์บอลที่น่าตื่นตาตื่นใจทุกเกม ขอแสดงความยินดีประเทศไทย ปัจจุบันพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 14 ของโลก ลุยกันต่อ คอมเมนต์ถัดไปครับ เกมนี้มันสุดยอด ไทยคือม้ามืด ไม่มีใครคาดหวังว่าพวกเขาจะชนะ แต่พวกเขาเก่งกว่า และเอาชนะอันดับที่ 2 ของโลก และได้ทลายกำแพงเมืองจีนลง แฟนๆเชียร์ไทยแลนด์ ทีมเดียวที่แฟนๆชาวตุรกีปรบมือ นอกเหนือจากตุรกี คนไทยดูสวยงาม การเคลื่อนไหวในการรุก และการป้องกันนั้นรวดเร็ว แข็งแกร่ง และหลากหลาย จากนั้นพวกเขาก็กลายเป็นผู้หญิงที่น่ารัก และตลกในเวลานอก และความท้าทาย ฉันอดไม่ได้ที่จะชื่นชมวินัย และความรักในเกมของพวกเขา อดใจรอไม่ไหวแล้ว ต่อไปพวกเขาได้เล่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ฟิลิปปินส์ พระเจ้า นึกภาพออกได้ว่า คนจะคลั่งไคล้พวกเขามาก ก้าวต่อไป ไทยแลนด์ ความคิดเห็นถัดไปครับ ว้าว ช่างเข้ากันจริงๆ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ชอบทีมจีน แต่ฉันชื่นชมทีมไทยมากกว่า เพราะพวกเขาสอนเทคนิคและความคล่องตัวในการเล่นวอลเลย์บอลให้ผู้เล่นฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ของเรา ทีมของเราส่วนใหญ่ได้รับการฝึกฝนในประเทศไทย และยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะแบ่งปันความสามารถและเทคนิคของตนกับผู้เล่นชาวฟิลิปปินส์ ช่างเป็นชาติที่เสียสละ ฟิลิปปินส์และไทยกลายเป็นเพื่อนกันแม้ว่าพวกเขาจะต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งในซีเกม อีกท่านก็ตอบว่า ฉันคิดว่าประเทศไทยคงมีเรื่องช็อกโลกต่อไป ครั้งแล้วครั้งเล่า ฉันภูมิใจในตัวคุณมาก พวกคุณเล่นได้อย่างน่าประทับใจมาก ความคิดเห็นถัดไปครับ ฉันชอบสาวไทย และฉันภูมิใจในตัวคุณมากนะสาวๆ ขอบคุณที่นำความสุขที่ยิ่งใหญ่มาสู่คนไทยทุกคน ทำต่อไปด้วยจิตวิญญาณที่เป็นจิตวิญญาณที่กล้าหาญ การสนับสนุนครั้งใหญ่จากสหรัฐอเมริกา อีกท่านก็ตอบว่า ฉันไม่มีอะไรนอกจากการยกย่องสาวไทยเหล่านี้ ด้วยการเอาชนะคู่แข่งในทวีปของพวกเขา ตอนนี้พวกเขาพร้อมที่จะกลายเป็นมหาอำนาจของโลก จากอิหร่านด้วยรักและเคารพ สาววอลเลย์บอลหญิงไทยจะทำการแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 ณ ประเทศฟิลิปปินส์ ตั้งแต่วันที่ 14-19 มิถุนายน 2565 โดยจะพบกับแคนาดา ญี่ปุ่น โปแลนด์ และสหรัฐอเมริกา รอติดตามชมการถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 ได้อีกเช่นเคยครับ